นี่ไก่หมุนครับไก่หมุนนะครับอ๋อมาอีกแล้วครับวันนี้ แม่น้อยไก่หมุน <laughs> จริงๆแล้วผมอยู่นี่ที่แถวนี้แหละ
โต
ใช่ใช่ SunitJo Travel SunitJo Travel นี่ไก่หมุนไก่หมุนไก่หมุน
ทีนี้ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มขึ้นไม่เยอะ
ฟ้าครึ้มนะวันนี้ดูดิกลางร่มแล้วก็ ย่างไก่ด้วยนะ ฝนตกที่ขอนแก่นช่วงนี้นะ ตกทุกวันเลยช่วงนี้ แต่เขายังไม่หยุดนะก็คือใครดูคลิปแล้วก็คือยังขายอยู่ ปกตินะนี่ ว้าววันนี้ก็ย่างเตาถ่านร้อนๆเหมือนเดิม
ย่างไม่เยอะวันนี้
อ๋อย่างไม่เยอะวันนี้ ประมาณกี่สิบตัว100ตัว
100ตัว
นี่ไม่เยอะนะ100ตัวนะโอ้โห
100ตัวหมดแล้วเหลือแค่นี้แหละ
นี่ 100ตัวหมดแล้วเหลือแค่นี้เอาใครมาช้ากว่านี้ไม่ได้กินไก่นะ ตัวละ130เหมือนเดิม
ครับผม
130นะ นี่กำลังน้ำกำลังหยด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 ลงไปแล้วมันทำให้เกิดควันขึ้นมาเนาะนี่ ดู ความร้อนมันสม่ำเสมอ เนี่ยใช้เตาถ่านก็ดีอย่างนี้แหละ โอ้น่ากินมากเลย ที่ร้านเขาจะมีพวก ส้มตำด้วยนะ ถ้ามีไก่ย่างมันต้องมีส้มตำใช่ไหมเออนั่นแหละที่นี่เขาก็มีบริการ อยู่ที่ข้างๆปั๊มบางจากพีทีปตทนี่ด้านนี้เลยบายพาสนะ บายพาสที่จะไปชุมแพนะครับ หาง่ายมากปักหมุดมาเลยครับที่นี่นะฮะแม่น้อยไก่หมุนนะครับนี่เบอร์โทรนะถ้าใครอยากโทรมาว่าเขาจะขายหรือเปล่านะ 0816644230 นะโทรมาเช็คก่อนว่าเขาขายหรือเปล่าหยุดหรือเปล่านะเพราะโดยปกติผมเห็นก็จะเปิดอยู่ตลอดนะ มีวันหยุดไหมครับแม่น้อยไก่หมุน
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดเนาะ ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดหยุดแต่วันธุระ
หยุดแต่วันที่เขาติดธุระติดเวียกอะไรพวกนั้นนะ
วันหยุดประจำไม่มี
อยู่ประจำไม่มีนะแต่เข้าไปเช็คได้ในเพจนะเขามีเพจอยู่นะครับ Facebook แม่น้อยไก่หมุนก็ขึ้นแล้วนะใน Google นะจะขึ้นมาเยอะเลยทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นี่ครับ ช่วงนี้ก็คนเริ่มมานะพนักงาน ที่ก็ดูรีวิวนะก็มากินกันนะ บรรยากาศด้านในนี่ภายในร้านนะอยู่นี่นี่ คนก็เริ่มมากิน มีส้มตำมี หมกหน่อไม้ตำมั่วตำแตงอะไรพวกนี้นะ บรรยากาศดีครับสบายมันไม่ร้อนมาก ร้อนเฉพาะคนย่างคนอะไรนี่แหละด้านหน้าเนี่ยคนอยู่หน้าเตาเนี่ย ลำบากนิดนึง อ๋อ วันนี้ไม่มีเพิ่มเลยเหรอเอาแค่นี้คือจบใช่ไหม
ไม่เพิ่มไม่เพิ่มแล้ว
100ตัว
ก็หมดแล้วก็เก็บร้านเลย
วันนี้คือหมดแล้วเก็บร้านเลยนะ100ตัว <coughs> นี่
เริ่มอากาศไม่ดี
นี่ ไซส์นี่มัน เกือบโลใช่ไหมตอนที่มันสดอ่ะ
ไหนนะครับ
ตอนที่สดๆมันหนักเท่าไหร่แต่ละตัว
ไก่โลครับไก่โล
ไก่1 โล
ไก่1 โล
พอย่างเสร็จมันจะหดลงมานิดนึง
ครับผม
เพราะว่าน้ำพวกนี้อยู่ในตัวมันจะหยดลงมาหยดลงมา ที่เป็นไก่ไซส์1 โลนะ เนื้อนุ่มนะผมกินแล้วเนื้อนุ่มมาก130 บาทนะ
ไก่สาวไก่สาว
อ๋อเขาเรียกไก่สาว
ถ้าน้ำหนักเกินนี้ไก่แก่
อ๋อถ้าน้ำหนักเกินนี้เขาเรียกไก่แก่ ส่วนใหญ่คนจะชอบไก่สาวเนาะ
ได้
ก็เหมือนหนุ่มๆชอบสาวๆ ถ้าแก่หน่อยมันจะหนังเหนียวหน่อย นี่ครับอันนี้มุกหยอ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 กนะหยอกหยอกหยอก
หยอกหยอกหยอก หยอกหยอก
นี่ <laughs> นี่ครับโอ้ด้านนี้มีปลาเผาด้วยปลานิลนี่มีปลานิลเขื่อนปลานิลเขื่อน ปลานิลเขื่อนปลาเผานี่ ลูกค้าก็เริ่มหลั่งไหลมานะครับนี่เห็นไหม ลูกค้าก็เยอะ เนี่ยจอดรถเต็มเลยตรงนี้ นี่ด้านนี้คือลูกค้าทั้งนั้นเลยนะ เตาถ่านนะครับเตาถ่านนะครับ ร้อนๆเลยจ้าร้อนๆเลยจ้า นี่มาถึงคนที่เขาเคยมากินลูกค้าประจำเขาจะ มาจดว่าจะการกินอะไรบ้างเอาเมนูอะไรบ้างเนาะ ที่แรกๆเลยอยู่ตรงมุมนู้นใช่ไหมที่แรกๆเลยอ่ะร้านแรกๆอ่ะอยู่มุมไหน
ตรงนี้แหละครับอยู่ตรง
ตรงนี้ใช่ไหมเอ๊ะที่ว่าผมมาถ่ายหลายปีแล้วอ่ะ
รถจอดนี่แหละ แต่ก่อนอยู่ตรงรถจอด
อ๋อตรงรถจอดนั้นใช่ไหม
ใช่ตรงรถจอดเลย
อ๋อ ตรงนั้น
อันนี้ขยับขึ้นมา
ไก่ตัวนึงใส่ถุง
แต่ก่อนมันจะอยู่ร่องตรงรถจอดนี่
ประมาณ4 ปีแล้วตอนนั้นอ่ะที่ผมมาถ่าย4 ปี เห็น
3-4 ปี4 ปี
ประมาณ4 ปีก่อนโควิดนะ
ครับผม
ก่อนโควิดแต่ตอนนี้ก็พอหลังจากโควิดแกก็กลับมาขายเหมือนเดิม ก็ไม่รู้จะยึดอาชีพไหนนะอาชีพนี้ก็โอเคนะ
อาชีพนี้ก็โอเค
รายได้พอได้มั่งเดือนละล้าน เฮ้ยล้อเล่นเดี๋ยวสรรพากรมาหยอกหยอกหยอกเพราะเขาต้องมีต้นทุนมีการลงทุนนะ
ถ้าเดือนละล้านก็กี่เบนซ์แล้วกัน
ถ้าเดือนละล้านก็ขี่เบนซ์ขายไก่แล้ว จริงๆแล้วนะไก่ตัวนึงเนี่ย มันไม่ใช่ได้กำไรเยอะเนาะ
ใช่กำไรน้อย
กำไรก็คือได้ส่วนขายเยอะมันถึงจะได้เยอะกำไรส่วนต่างกันนิดเดียว
ส่วนต่างมันรอบด้านเลยแพง
ตกตัวเท่าไหร่อ่ะถ้าส่วนต่างอ่ะ จากไก่ตัวนึงนี่ได้กำไรประมาณกี่บาทอ่ะเอาวางงี้เลย
ไม่เกินประมาณ30 บาท
อ๋อไก่ตัวนึงนี่ค่าแรงย่างค่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกำไรไม่เกิน30 บาท
30ประมาณนี้ 30
อันนี้รวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
30 40แล้วแต่ขนาดไก่
ยังไม่ถึงครึ่งเนาะมันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของราคาไก่นะก็เป็นค่าต้นทุนดำเนินการเข้าไปเนาะค่าลูกน้องค่าแรงงานไป
ใช่ใช่ไม่
นี่ครับ นี่แม่น้อยไก่หมุนครับคลิปนี้สำหรับเพจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อุดหนุนนะครับแม่น้อยไก่หมุนนะครับอยู่บายพาสขอนแก่นชุมแพนะครับ สวัสดีครับ